ก็ไปเอาพี่ไก่โอ๊กมาเลยพี่ไก่โอ๊กอยู่ไหนหน้าประตูไปเอาขึ้นบ้านนู่นนู่นหน้าครัวนู่นนู่นหน้าครัวไก่โอ๊กหนูอะเร็ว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 เอาลงมาไปเอานู่นน่ะเร็วเร็วไปหยิบมาขึ้นบ้านเร็ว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 พี่ไก่โอ๊กอะเออ มา เร็ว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 ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านกัน ไปเลยแล้วทำไมต้องเข้าไปซอกนั้นโอ้ยมาขึ้นบ้านเร็วเร็วเดินไปเดินไปเอาไปสิขึ้นบ้านอ่ะแม่ไปแล้วนะ เอามามาเดินไปได้อีก <laughs> เป็นโรคเป็นที่กลัวโรคที่แคบเหรอคะคุณ เอาไปไม่ต้องไปกังวลป้าเขาเราเข้าบ้านไปเชิญเชิญ ไม่ต้องแวะห้องยายไม่เอาออกมา พาเพลินออกมายัง พาเพลิน เออเข้าไปทำไมมานี่อ่ะแม่ไปแล้วนะ โอ้แวะ อ่ะไปไปกว่าจะขึ้นบ้านได้เชิญค่ะเชิญ เออไม่อยากขึ้นหรออยากให้อยู่กับป้าข้างล่างนะ อืมทำเป็นเสื่องทำเป็นหงอย มาไปไม่ต้องชะเง้อห้องพระ ไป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  ไปไป มา เออไปรอเลย นั่งรอเลยให้แม่เช็ดตีนก่อนนะ นี่ดูดูลูกสาวดูลูกสาวกับป้าที่รัก เออเออ เป็นอะไรอย่างล่ะ
เป็นอย่างล่ะ
เป็นอย่าง เป็นอย่างจ้อยสี ดู อาซ่า โอ้ย บอกมีความเป็นกุลสตรีเลยค่ะ
หมาขึ้นบ้านเลยจะเอาจากเกาะ
เออเออมีความสุขมีความสุขป้าเขาอยู่ด้วยเขามีความสุขเดี๋ยวแม่ลงไปเช็ดตัวให้แป๊บหนึ่ง แต่ดูดิยังไม่ได้เช็ดตัวเลยค่ะ
นี่ไง
ยำที่นอนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนมาก
เออไม่ฟัง <laughs> ตัวให้แล้วก็ไปขอขนมป้านู่นเลยยังไม่ได้ให้ขนมเขาไงไปขอป้าไป ไปไปหยิบแม่อนุญาตอ่ะไปหยิบขนมเอาไปหยิบขนมไปแม่อนุญาตหยิบแล้วให้ป้าแกะนะแม่อนุญาตนะอ่ะ
หยิบเองไป
อ่าป้าหยิบเองพอบอกให้ป้าหยิบไม่หยิบ อืมอ่ะให้เขาหน่อยเมื่อกี้เช็ดเตือเช็ดตัวเขาเรียบร้อยแล้ว
นั่งลงนั่งลงรอรอวิ่งไม่ให้ เออ รอก่อน รอก่อน รอ พี่อาจจะได้กิน ไหม รอ ช้าๆอืมพอพี่เดียวพอ
เออโอเคนะ
ไม่ได้กินเยอะครับวันนี้ป้าอยู่บ้านเยอะครับวันนี้
เออ วันนี้ถ่ายป๊าหลายรอบค่ะป๊าขึ้นมาบ้านหลายรอบค่ะ
ร้อน
อ่ะไปนอนไป เออนอนเล่นกับป๊าไปเออ
กินแล้วก็นอน